แล้วพี่รับพี่ครับ
อ๋อครับเฮียสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับเอายังไงเนี่ยฮะเกิดอะไรขึ้นมึงเป็นตำรวจมามึงก็ต้องรู้ว่ามันวิธีวิธีเล่นดิน้อง
เกิดเรื่องอะไรครับพี่ มันไม่โอ้โหมันไม่ใช่เรื่องในเกมเลยครับพี่
อ้าว
มันหนักครับมันหนัก
เกิดอะไรขึ้น
มันหนักครับ
อยากเล่าปะ
ได้ครับ
หนัก
หนักหนักเยอะครับพี่เปลี่ยนเสียงแล้ว
เอาที่พูดได้ก่อนวะนะ มีไหมคัดมา
พูดได้ไม่ได้เฮีย
เริ่มจากอะไรแค่เนี้ย
อ่ะครับ เรื่องเริ่ม
จากอะไรจบที่ตรงไหน
จาก
หรือว่ายังไม่จบ
เริ่มจากคนของเขาคนในแก๊งของ ของผู้หญิงที่ตีกับผมครับ เขาก็มา บอกฝั่งผม แล้วเขาด่า ด่าทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็เอาไปพูดข้างนอกทุกอย่างเลย
หมายถึงว่า
ครับ
เขาด่าพ่อด่าแม่เหรอ
ใช่ครับในเกมก็ด่าครับเล่น story ก็ด่าพ่อด่าแม่เล่นแล้วก็แล้วก็ผมไป
ใช่เหรอ
loop อยู่ทางรถไฟก็ดิสหนี บอกว่าไม่พอใจมึงก็ไปแจ้ง
อ๋อนี่ไม่ได้เกี่ยวกับตำรวจเลยเหรอหรือว่าไง
ไม่ไม่มีครับว่าเกี่ยวกับตำรวจไม่มีเลย
อ่ะ
ไม่มีครับเกี่ยวกับหน่วยงานไม่มี
แล้วที่เองคุยกับโปโลนี่เรื่องตำรวจไหมเหรอ
เรื่องตำรวจผมเคลียร์ตำรวจไปแล้วครับ
อ๋อ
มันน่าอารมณ์กันตอนนั้นเฉย
ปกติตำรวจมีเมนูใช้ได้ตำรวจมีเมนูใช้ได้เนาะ
อ๋อสรุปเคลียร์แล้วใช่ไหม
ๆใช่กับตำรวจเคลียร์ไปหมดแล้ว
มันเข้าใจมันรุ่นน้องอะ ก็คือที่ที่ เริ่มหนักนี่คือเรื่องเรื่องแก๊งตีกันว่าแก๊ง
เรื่องใช่ครับใช่ใช่ใช่เรื่องตีระหว่างแก๊ง
อ่ะ ตรงนั้นอ่าเริ่มจากการด่าพ่อด่าแม่ก่อนใช่ไหมแล้วก็มีดิสหนี
ใช่ครับ
แล้วก็อะไรอีก
แล้วก็ไปถึงข้างนอก
โพสต์
ไป นั่งนินทา กับอีกคนกลุ่มหนึ่ง
หมายถึงในเกม
ข้างนอกครับ
ฮะแล้วมึงรู้ได้ไง
เรื่องโอ ซี ครับก็ฝั่งเขามาบอกผม
เนี่ยเออ
เขามานั่งเปิดให้ผมฟัง
อ๋อไม่แต่เขาไม่ไม่ได้ สาธารณะใช่ไหม
ใช่ครับไม่ไม่ไม่ครับ
เออถ้ามึงก็ไม่ไม่ต้องไปโกรธเขาหรอกเนาะ ถ้าไม่สาธารณะมึงก็ไม่ต้องรับถ้าไม่ใช่พวกมึงอะ แต่ถ้าเป็นพวกมึงแล้วมึงไม่รับก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่ดี
แต่แต่เขาพูดชื่อไงผมเลยรับไง
อ๋อไม่มันต้อง <tsk> พี่ต้องบอกอย่างนี้ว่าคนเราเกิดมาไม่พ้นคำนินทาอยู่แล้วต่อให้เราจะอยู่มุมไหนของโลกก็ตามต่อให้เองจะเป็น ราชาของประเทศ เป็นนักการเมืองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเป็นนายกเป็นตำรวจเป็นหมอมันโดนหมด แต่เนี้ยถ้าเขาออกโซเชียลเนี้ย พี่ว่า มันไม่ไม่เหมาะ แต่ถ้าเองไปได้ยินมาแล้วเอ้ยเขาไม่เผยแพร่สู่สาธารณะก็แสดงว่ามีคนขาย ถามว่าโกรธได้ไหมโกรธได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าเป็นความรู้สึก
ใช่แต่คือที่ผมรู้สึกว่าที่ผมโกรธเพราะว่าคือฝั่งนู้นผมก็ไม่ได้รู้จักไงพี่เข้าใจไหมฝั่งที่เขาไปคุยด้วยแล้วมันกลุ่มมันก็ไม่ใช่แบบ
อืมอืม อืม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 
สองสามคนอะแบบมันก็เป็นสิบ สิบกว่าคนสิบยี่สิบคนเนี้ยพี่มันก็คือกลุ่มคนในที่เนี่ยพี่เข้าใจปะ
อืม
คือแบบ ผมไม่ได้โกรธนะแค่แบบว่าเออก็ต่างคนต่างอยู่ไปเลยดีกว่า
อืม
ว่าถ้าเล่นแค่ในเกมไม่จบในเกมก็ผมก็ไม่อยากเล่นเพราะว่าพี่ก็บอกว่าให้เล่นในเกม
เออ อืม
ที่ผมเดือดผมก็มีเดือดนะข้างนอกผมก็โพสต์เหมือนกันเพราะว่าคือมันก็ไม่ควรมาพูดถึงพวกผมอะเล่นในเกมอะไรเงี้ย
อืมเข้าใจแต่พี่แค่บอกมุมมองเฉยๆว่า คนเราแม่งหนีไม่พ้นหรอกคำพวกเนี้ยต่อให้แม่งจะเป็นคนดีแค่ไหนสุดท้ายก็แย่ในสายตาคนอื่นอยู่ดี ถ้าเขาไม่ได้รู้จักเราอะ ใช่ปะ
แต่แต่พวกผมบางคนก็ออกสล็อตมาก็รอเล่นแก๊งอะไร หาแก๊งเล่นกัน
อืม
ไอ้พวกคนหลักๆที่อยู่ตอนนี้คือมันเป็นพวกที่แบบ ตามไม่ได้พี่
ไปหมดแล้ว
ใช่ครับ เพราะว่าตอนเล่น story กับผู้หญิงก็มีแค่ สิบเอ็ดกับสิบสองคนเอง
มึงคิดดูเด็กเพิ่งคลอดอะเกิดมาโดนบูลลี่แล้วอะ เด็กเพิ่งออกจากช่องคลอดอะออกมาโดนนู่นโดนนี่พูดถึง เรื่องหน้าตาเรื่องหุ่นเรื่องอะไรเงี้ยก็โดนพูดซุบซิบไปแล้ว ตั้งแต่เกิดอะตั้งแต่เราเกิดเราก็ไม่รู้ว่ามีใครนินทาเราตั้งแต่เกิดมันพี่ว่ามันก็มี แม่งต้องปล่อยผ่านว่ะเรื่องเนี้ย เออก็เข้าใจอยู่ว่ามันเดือดว่ามันเกิดเอ่ยถึงชื่ออะไรเงี้ย
มันพอสำในมุมมองผมมันน่าจะเป็นคนในนี้ด้วยแหละพี่แล้วแบบว่าเราต้องเจอหน้ากันคนในในเนี่ยครับในใช่ครับมันก็เลยแบบ
คนในไหน อ๋อในโฮปเนี่ยเหรอ มึงก็กระทืบดิน้องกูสอนว่าอะไรถ้ามีคนด่ามึงข้างนอกมึงก็กระทืบแม่งข้างในให้ตายอะ
ก็เลยมาเป็นมุมนั้น
แต่มึงทำไม่ได้ไงเพราะคนไม่เข้ามา
ใช่ครับ
เออเนี่ย ถ้ามึงทำได้ มันจะ น่าจะมันไปเนี่ย พี่ก็โดนตอนที่พี่เล่น ด่ากูทุกแก๊งอะไม่มีแก๊งไหนไม่ไม่นั่งนินทากูสักแก๊งหนึ่งกูกล้าพูดเลย พี่เล่นมาพี่ก็โดนนินทาทุกแก๊งอะ แต่ถ้าเราให้ค่าเขาเขาก็มีค่าในชีวิตเราอะ มันก็อยู่ที่เองว่าเองอยากให้เขามามีค่าในชีวิตเองหรือเปล่า ถ้าเราเริ่มสนใจแสดงว่าเขาเริ่มมีค่าในชีวิตเราละ แค่นั้นแหละมันไม่มีอะไรหรอกเรื่องแล้วมีเรื่องหนักกว่านี้เหรอใช่ปะมีหนักกว่านี้ใช่ปะ
ก็ไม่มีหรอกพี่มันก็ประประมาณนี้แหละที่หนักๆที่แบบไม่ค่อยอยากเล่นกันสักเท่าไหร่
โดยรวม อืมอยู่พี่เกตเหรอยังอยู่อีกคนนะ
ไปผมพาน้องไปสองคนครับ
อ้าวแล้วคนอื่นอะที่อยู่ที่เนี่ยที่แก๊งเองอะ
คนอื่นไม่มีแล้ว คนอื่นก็ไปที่อื่นเหมือนกันวินเทอร์อะไรเงี้ย แจ็คก็เรียน
เอา อ๋อไอ้ยังมันไอ้นี่เหรอไอ้ยยังมันทำงานไม่เหรอตอนแรกอะ ฝึกงานเหรอ
ฝึกงานเสร็จแล้วครับโปรเจกต์
อ๋อ ใจเย็นๆนะครับใจเย็นนะครับ
โอเซนก็ไปที่หนึ่งไปแยกย้ายกันหมดแล้ว
โอเซนไปเล่นอีกที่หนึ่ง
ใช่ครับไปอยู่สเต็ปโหด
อืมคือที่ไหนวะ
คือเป็นแก๊งที่สตาร์โรเพครับแต่ตอนนี้น่าจะไม่ได้เล่นแล้ว
อ๋อ
ตามครับมีแต่คนต้องตาม หลักๆก็มีอยู่สี่ห้าคนที่ไม่ต้องตามมีพวกผมมีมี่มีเลก้ามีเลวิน
มึงเล่าวิธีการแก้ปัญหาของกูก็คือที่กูบอกไปอะไอ้เวลาคนนั่งนินทากูอะแล้วกูรู้ข่าวอะ
ครับพี่
กูก็ทืบแม่งแก๊งแตก แตกทุกตัวด้วย ทุกคนที่นินทากูแตกทุกแก๊งกูกะกล้าสาบานเลยว่าแตกทุกแก๊งไปไล่ดูได้เลย พวกเหี้ยเนี่ยทำเหี้ยอะไรไม่ได้หรอกได้แต่พูด เข้าใจปะคนแบบคนแบบเนี้ย ที่กูผ่านมากูทืบทุกแก๊งแตกทุกแก๊งเลย แค่นั้นเองเขาด่าเราได้แล้วก็กระทืบเขาได้เหมือนกันเข้าใจปะ เฮียมึงอย่าไปซีเรียสเยอะ
เดี๋ยวผมตามน้องชายพี่เข้ามาหาพี่ด้วย
อืม
ไอ้มี่ แล้วพี่ไปไหนมาเนี่ย
ไป ทำหาแนวทาง ใหม่ๆเปิดโลก ทำงานน้องไปหาพาร์ทไทม์ทำไปทำ เค เอฟ ซี ทำเซเว่นเส้นมา
โอ้ปั่นอีกแล้ว
พี่ถ่ายรูปส่งให้โปโลดูอยู่ตอนที่พี่ถือแก้วไอติมไปส่งลูกค้า ใช่โปโลใช่น้อง
รออะไรอะพี่
นะเห็นได้ติปเลยนะโปโลส่งมา
แถวนะ
เออเขาให้ติปกูได้ยี่สิบอ่ะ พี่ขายอยู่เนี่ยตรงลาดดำเนินอ่ะ
ออยซันเข้าไปเข้าลีดแล้วเหรอ
ได้พี่
มาช่วยไอโป
สวยเหรอ
ไอซอยก็อยู่อยู่
เหงาเหงาไอ้เหี้ยเหงา
ไม่หรอกพี่ ผมก็มีภาระที่ต้องแบก
เป็นไงอยู่พี่เกตกี่วันละน้อง สิบวัน
ใช่ครับ
ใช่เหรอมึงไปตั้งแต่ต้นเดือนเลยเหรอ
ไป อันนี้ใช่ครับ วันอาทิตย์หนึ่งมีอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ เป็นไงไปฟาร์มเหรอ
ไม่ครับขี้เกียจเหมือนเดิมครับ
แล้วเขาทำอะไรอ่ะไปอยู่นู่น
เขาน่าจะพักอยู่ครับยังไม่เต็มที่เพราะว่าเขาติดแข่งกัน
อ๋อ เรื่องเรื่อง อืมเรื่องทิ้งน้ำก็
ตอนนี้เห็นเขาก็ตาม
พูดยากครับพูดยาก
รวมอยู่เหมือนกันครับทุ่มครึ่ง
เดี๋ยวก็ต้องไปแล้วดิเดี๋ยวก็ไปเป็น ดับเบิลเฮดอะ
ไม่หรอกผมอยู่กับอยู่กับพี่อะอยากอยู่กับพี่อะ
ดับดับเบิลเฮดอะเออจริงอะโบโลจริงอะไอซันจริงอะ
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
ดับดับเบิลเฮดอะ
ดับ
ดาวอะไรกูเป็นประชาชนดาวอะไร
ดับ
ดาวอะไรดาวอะไรอะเดี๋ยวดาวยี่สิบ
ดับดับดับ
ดับ
เอ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวมึงพูดเดี๋ยวดาวยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวดาวยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวอะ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 เดี๋ยวดาวยี่สิบเอ็ดมา
ไม่ใช่
ดาวเลยพี่ดาวเลย
แล้วมึงเข้าแก๊งดีกว่า
ไม่ไม่เอาละ กลัว
<laughs> เราแบบมันโกนสตรีนจัดเลยเหรอพวกเหี้ยอะไรฮะ มึงโกนสตรีนมึงเหรอมึงโดนกวนตีนเหรอ
เอาอะไร โอ้ผมผมกระทืบแก๊งผู้หญิงอยู่มันยังเข้ามาแบบ
ใช่
โอ้โหแคปปูแคปซูล
โอ้
แล้ววันนั้นผมผมกดขอไม่พูดไปไว้อ่ะแล้วผมเดือดอ่ะผมเอาอ่ะ
ไอ้เหี้ย
แล้วมันบอกว่าใครมึงพูดสัตว์ใครมึงพูด
โอ้โห
เจ้าตอนนี้เรามี story กับแก๊งผู้หญิงอยู่อะโอ้โห
ปั่นประสาทประสาทเสียเลยเหรอคนในแก๊งหัวร้อนปะ
ไม่มีแล้ว เอออยากเล่นกันนะถ้าถ้าเล่นกันตั้งแต่ตอนนั้นนะผมบอกให้มันกว่านี้
รถกำลังจะล้มขอให้ทุกท่านขึ้นรถด้วยนะคะ
แค่แบบผมพอ
ทำไมเขาใส่แอร์ดรอปมาสามลูกเลยอะของแก๊ง
ยื้อระยะยาวของผมคนมันก็นี่
<laughs> ทำไมเขาถึงใส่มาสามลูกเลยวะ
แก๊งออแก๊งออ คือถ้าใส่กันตั้งแต่แรกก็คือคนมันพอไหมพี่แต่ผมเบื่อตรงที่แบบตามคนอะไรเงี้ย
อืม
มันโหดกันนะแต่มันต้องตามอ่ะมันก็ไม่อยากได้ปะ
คน คนไม่มีใจอะ คบกับใครเอาใจไปให้เขาก่อนอย่างแรก
พอออกมาทำแก๊งเองรู้สึกอยากเป็นคนตามเลยพี่มาอยู่กับพี่เงี้ย ให้พี่เป็นคนนำไหมอะแบบยังพูดยังฟังกันหมดทุกคนพอเรามานำเองเป็นกันเองไม่มีใครฟังเลย
เป็นกันเองต้องยิ่งเกรงใจนะ
ไอโปโลเป็นไง feel หัวแก๊ง
เฮ้ย อยาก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 ตามอ่ะอยากเป็นผู้ตาม
ไม่เดี๋ยวถ้าสมมติว่าอะไรมันดีอ่ะมันก็ดีแต่ว่าช่วงนี้มันก็ พี่เข้าใจนะที่มันไม่อยากเข้ามาหามาเล่นอะไรเงี้ยเข้าใจนะเขามีที่ที่ไปที่ดีกว่าใช่ปะล่ะ คนเยอะกว่าอะไรเงี้ย แต่ว่า มันก็ มันก็แค่ชั่วคราวอ่ะ พี่เลือก ความสัมพันธ์มากกว่า ถ้าต้องแบบ ก็ทำตามใจตัวเองได้แต่ว่าบางทีมันก็ต้องมองคนอื่นด้วยเพราะว่าเราไม่ได้เกิดมาอยู่คนเดียวบนโลกไง ทำทำใจไว้เลยทำแก๊งอ่ะเพราะว่าไม่ได้ตรงตามที่เราต้องการแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกตรงแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าดีมากแล้ว
แต่ตอนนี้เฟรมตีง่ายมากเลยจากผมตีไปสี่ทีติดสองอัน
อืมเดี๋ยวอีกหน่อยเล่นปืนกลแล้วเดี๋ยวนั้นเอาปืนกลมาลงแล้วแล้วปืนนัดเดียวน่าไม่พอว่ะ
ที่เขาเป่าเพราะใครพี่น่าจะเป็นพอยหมึกนะ
ใช่เหรอปรับปรับแล้วเหรอ
ใช่พี่เฟรมตอนนี้ตีง่าย
สวัสดีครับ
แต่ไอ้หมึกยังตีไม่ติดเลยนะ
ใช่เหรอเออแต่ไอคนไอคนบ่นไง
ใช่
คนอย่างมันอะ
บ่นกับเมือง
คนอย่างมันอะ
ให้คนอื่นตี
คนอย่างมันอะมึงบอกมันไว้เลยว่าไม่มีวันตีติดหรอกเพราะโดนล็อก user ไปแล้ว
รออะไรอ่ะชอบ
มันชอบล้อหลอกเขาไงมันชอบล้อหลอกเขาไง
ชอบแพ้ใส่จีเอ็มพี่
แล้วก็เถียงลั่นเลยตัวนี้ โดนเช็คก่อนเนี่ยไปเช็คกันไปกันเลยเหรอ
เอมี่
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ไม่มีเหรอ
น่าน้องยังไงเนี่ย
แล้วพี่ลดลบนะ
เห็นพี่ดาบอกมีอะไรคุย
ยังไงชีวิตเนี่ยน้อง
ชีวิตตอนนี้เหรอ ชีวิตตอนนี้ก็กำลังไปได้ดีพี่
เออดีแล้วน้องดีใจด้วยน่างั้นอะ
มันหลายๆอย่างพี่ที่
แต่พี่ไปนานเกินพี่พักนานเกินพี่แจ็ค
ไอสัตว์มันก็รู้อยู่เพราะอะไร
คิดถึงอ่ะ
มีเหตุผลอยู่ ปกติไม่ไม่หยุดนานขนาดนี้หรอกไอ้เหี้ยเกับครึ่งเดือนอะไอสัตว์
ใช่ครับผมเข้าใจ
ใช่อยู่พี่บางที feel ริมทะเลมันดีอยู่แล้วเนาะ ใช่ไหมล่ะ
อืม
หาดจอมเทียนอ่ะ
พี่มีแผนทำแก๊งที่ไหนไหม
ก็ ด่วน ก็คงทำแหละแต่ว่า หน้าเดือนหน้า อาจจะไม่ทำก่อน เรียกไงดี คิดก่อนแล้วกัน
อันนี้พี่คุยกับดาวแล้วใช่ไหมพี่พี่แจ็คพี่
ดีครับเฮีย
หึ
พี่คุยกับพี่ดาวแล้วใช่ไหมพี่
คุยคร่าวๆเบื้องต้นแบบก็เรื่องที่ปัญหาที่ทั้งหมดก็ด่าข้างนอกอะแต่กู
อืม
กูว่านะเราเปลี่ยนวิธีการดีกว่ามึงจะโพสต์ด่ามึงโพสต์ด่าไปเลยไอ้สัตว์ แต่ถ้ามึงด่าเซิร์ฟก็โดนแบนเหมือนเดิม มึงอยากด่ามึงด่าให้ตายมึงนัดไปเอาแบบมามึงอยากทำพี่มึงทำกันเลยกูว่าดีกว่านะจะได้แบบระบายความเครียดวัยรุ่นนะ ชอบใช่ไหมพวกเนี้ย
ไม่นะพี่ผมว่ามันจะไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะถ้าเกิดสมมติว่าเขาแบบไม่ไม่อะไรกับพวกผม
เออเข้าใจ
คือในเรื่อง story นะมัน
ขอบคุณสี่แปดพี่โอมนะครับผม พี่ชายเลยครับขอบคุณที่สองพี่คีมนะครับผม
เขาคือเขาหลุดมา
อืม
แบบหลุดหลุดมาตั้งแต่แบบ ใน ในเมืองแล้วอะ
อืมก็ด่าพ่อด่าแม่อ่ะ
พอทีนี้มาข้างนอกปุ๊บเขาใช่ด่าพ่อด่าแม่ทั้งแบบเรื่องพูด
ไม่ใช่คือเขาพูด พูดเหมือนไม่แคร์อะไรเงี้ย
เขาพูดด่าพ่อแบบ
เออ
พูดเรื่องทั้ง
เน้น
ก็ไปแจ้งดิ
ข้าง
เน้น
ก็ไปแจ้งดิ
นอกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันมันมีหมดเลย
เน้นเลยเหรอ
โอ้โหพี่ทุกทุกทุกไฟท์แค่ขับรถชนชนหาแม่มึงเหรอ
ฮะ
ขับรถชนอ่ะปั๊มรถหาแม่มึงเหรอพอผม
ใช่เหรอ
อะไรก็
ชนเขาเกิดมาผมกักศพเขาโอ้ผม
ใครอ่ะ
โอ้
ไม่รู้อะ
นัว
ลั่นจัดอะพี่ลั่นจัดอะ
มั่วไปหมดอะ
ใช่เหรอ
พ่อแม่มาตลอดอะไรเงี้ย
บังคับด้วยนะบอกว่ามึงเลิกชนรถกูดิกูจะได้เลิกด่าแม่มึงพูดเงี้ย
ฮะ
ผมพูดจริง
ผมไม่ได้อยากพูดถึงฝ่ายเขาแบบ
ๆ
ไอ้นี่หรอกนะแต่คือแบบมันโดนกันก็เออฝั่งผมก็มีหลุดด่ามันเขาว่า
เอาผมสุดอะ
อีดอกเหมือนกันนี่ไอ้
มึงจะไม่ด่าคืนใช่ไหมพ่อแม่เขาเนี่ย
น้องมันไม่รู้
ใช้
ใช่ใช่
ไม่
ไม่ด่าคืนไม่ด่าคืน
เออดีแล้วน้อง
แต่บางบางคนแบบเออในฝั่งผมแบบ
หัวร้อนนะ
ข้างนอกเรื่อง พ่อแม่อะไรเงี้ยพี่เข้าใจว่าแบบ
อืม
เหมือนกัน feel ด่าพ่อแม่นู่นนี่นั่นก็เหมือนแบบเรา
แต่มันจริงๆมันมีมากกว่านั้นนะพี่แต่ผมว่าคิดว่ามันไม่พูดน่าจะดีกว่า
ไม่มีอะไรเงี้ยเออมันก็เข้า
หนักเลยเหรอ
หนักหนักหนักจริงๆเอ่ยนามอ่ะเอ่ยนามเป็นโอ้โหลือให้แซ่บอ่ะชื่อผมชื่อพี่ดาบอ่ะ
เหรอ
ซิ่งอ่ะพูดกันซิ่งเลยอ่ะรอบตัดอ่ะ
เออแต่นี้
เดือดอะไรขนาดนั้นวะ
เรื่องด่าพ่อด่าแม่นี่ไม่ควรเลยนะแบบท้าทายอะไรเนี่ยคือไม่ควรเลยเขาไม่ห้ามกันเลยเหรอ
พอด่าด่าเสร็จแล้วผมบอกว่า ด่าทำไมไม่แบบเออชุบมาแทนขอโทษผมก็ได้ผมไม่โกรธหรอกเขาบอกว่ากูไม่ขอโทษ เดี๋ยวกูจบ
ฮะ
story เดี๋ยวกูขอโทษเอง
ใครอะเขาชื่ออะไรคนนี้
ก็จะด่าผมไม่รู้จักชื่อเขาหรอก
ไม่รู้จักเลยพี่เขาน่าจะเป็นสล็อตผีเขาเอาเข้ามามั้ง
เรียกเรียกมาดิเรียกมาดิเรียกไอ้โบโลไอ้ติดต่อได้ไอ้ไอ้แก๊งหน้าเนียไอ้เลน
อืม เดี๋ยวโทรหาเบบี้ให้พี่
เดือดจัด เดือดจัด
ต้องคุยอะไรเนี่ยมันมันอะไรกัน
พี่ดามีเบอร์ป่ะผมไม่มีเบอร์ว่ะ
ไม่มีครับพี่ไม่
feel เหมือนแบบ
โทรหายโทรให้โทรเรียกให้ให้โทรโทรตามให้อะ
อยากติดต่อเขาแล้ว
feel เหมือนปลดโซ่อะเล่นไม่คิดอะไรกันแล้ว
เออพี่โทรน่าจะอยู่อยู่
ถ้าถามว่าจะด่าทำไมก็บอกก็ไปแจ้งดิก็ทรงว่าผมก็แบบไม่เล่นแจ้งอยู่แล้วพี่เข้าใจปะ
อืม
ก็แบบเออก็เบาๆบ้างอะไรเงี้ยแต่แบบตลอดเลย
แต่ว่าถ้าเขาพลาดอะไรเงี้ยเออมันพอให้อภัยได้แต่ว่าถ้ามันถ้ามันเน้นเกินไปเงี้ยพ่อแม่ไม่ได้เกี่ยวนะเว้ยเกม
รออะไรตัวเราเองมานั่งเล่นเกมแต่พ่อแม่นอนอยู่อ่ะ
อืม
<laughs> ดุ้งดิ
ใจเย็นคน เราไม่รู้จักกันแค่วันนี้เราจะตายกันไปเลยซะหน่อยเหี้ย เล่นกันไปแล้วมันจะตายกันไปเลยไม่ใช่มันจะเจอกันอีกยาวไม่คิดอะไรกันเลยเหรอ
แล้วก็มีเรื่องที่ฝั่งเขาไม่โอเคอยู่เรื่องหนึ่งพี่
อืม
คือมันจะมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งอะที่ ที่เป็นซึมเศร้าอะพี่ในแก๊งเขาอะ
อุ้ยเล่นแกงได้ไงอ่ะ
ไม่แต่คือพอผมไปถึง story ใช่ป่ะพี่ผมผมผมไปอุ้มไปอุ้มศพเขาใช่ป่ะเขาก็เปิดไมค์ขอพูดมาแบบเอ้ยด่าหนูสิด่าหนูเลยอะไรเงี้ยทั้งที่แบบ เขาก็รู้ว่าเขาเป็นอะไรพี่เข้าใจไหม แบบกดขอพูดมาแล้วแบบแหกปากมาเลยแบบไมค์แบบดังลั่นมาเลยอะ แบบด่าหนูเลยด่าด่าเลยอะไรเงี้ย
อุ้ยน่ากลัวนะ
แล้วพวกผมต้องต้องไม่ด่าเหรอ ทั้งที่เออก็รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรก็แบบมาเปิดไมค์แบบเราให้ผมเออด่าเลยด่าเลยอะไรเงี้ย
อืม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  ก็บอกแล้วว่ามันโหดร้ายโลกเนี้ยมันไม่มีโลกนี้มันไม่เคยใจดีกับผู้หญิงนะ บอกก่อนนะ แจกความเท่าเทียมอะ แต่จริงๆพี่มองว่าเขาก็น่าจะ ไม่ไม่น่าไม่ไม่น่าแจมเขาไม่น่าจอยเขาแก๊งกันนะแต่ไปเล่นแบบอะไรชิวๆครอบครัวอะไรพวกเนี้ยขำๆแก๊งมันหนักไง ไม่ใช่ว่าเล่นหนักหรือว่าอะไรนะมันมันด่ากันพังอ่ะมันด่ากันทีนึงอ่ะ
แต่ถ้าในมุมมองที่ว่าผมเล่นกับเขาอะเออเหมือนเราก็สอนเขาเล่น story อะไรเงี้ยพี่เข้าใจปะว่าเขาต้องเจออะไรแบบนี้มันก็ผมว่ามันก็ไม่ได้หนักขนาดนั้น
อืม เขาเครียดเหรอ
น่าจะใช่ครับเหมือน <laughs> เอเลกาน้องน้องเขาน่าจะกลัวทะเลเนาะเอเลกา พาลงทะเลน้องอดิตเลย
อืม มาอะไรนะ
เด็กน้องมันได้กลัวทะเลครับน้องที่เป็นซึมเศร้าอะพี่
โหสอง
แพ้อีกเหรอแพ้แพ้อีกเหรอ
อันนี้ ถ้าถ้าอย่างเงี้ยคือ
เออใช่
ไม่น่าใครรับเข้าแก๊ง
ไม่คือเอาจริงๆว่าคือผมผมผมเข้าใจมุมเขานะว่าเขาอยากเล่นแต่สุดท้ายแล้วคือมันก็ต้องรับมือว่าผิดและอย่างพวกผมไม่ได้ไปด่าเขาก่อนนะไอ้ผู้หญิงที่ที่มันเป็นโรคเป็นอะไรของเขาอะ
ปวดหัวว่ะ อืม ที่มีปัญหาใช่ไหม
ใช่ที่มีปัญหาทีเนี้ย พวกผมด่ากันจบไฟปุ๊บก็ด่าอะไรก็แบบปกติ feel แบบว่าเหมือนโดนด่ามาปุ๊บก็แค่ด่ากลับแค่นั้นแต่แบบไม่ได้ด่าอะไรที่ว่าเหมือนที่เขาด่าก็คือบัฟอย่างนั้นอย่างนี้แต่สุดท้ายเขาก็กดเขาพูดมาด่ากูเลยด่ากูเลยอย่างเงี้ย
โห มัน
แบบบังคับให้ด่าพี่พี่ get feel ไหมตอนนั้นก็คือต่างคนก็ต่างมีอารมณ์
เข้าใจเข้าใจ เข้าใจอยู่ว่าแบบเองก็ เล่น
ใช่และก่อนก่อนหน้านี้คือไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นอะไรคนในแก๊งอ่ะ
แต่เขาก็ทำถูกแล้วแต่เรื่องเรื่องทะเลผมไม่รู้ไงแต่คือน้องน้องก็พาไปแล้วแบบน้องมันแบบน้องมันกลัวมันก็ดิดไปเลยแบบก่อนจะลงน้ำอะไรเงี้ยพี่เข้าใจไหม
คือรู้รู้แค่บางคนอ่ะ
ถ้าทำแบบนั้นก็ถูกแล้วผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
ใช่แต่น้องดิสคนเดียวมันไม่เป็นไรแต่ทีนี้คือมันดิสออกทั้งหมดอ่ะพี่ get feel ไหมพอได้ตัวหลุดเพิ่มอะไรเงี้ยก็ดิสออกเรื่อยๆดิสออกเรื่อย
ฮะ ฮะ
พี่เห็นทางรถไฟปะ
ไม่คนคนที่คนที่ไม่เกี่ยวกับทะเลนี่ไปด้วยเหรอ
ๆใช่ไปด้วยเอาหมด
ไปเหมือนกันนี่ไปเหมือนกัน
เอ้า
คือกูไม่รู้กูไม่สนกู don't care อย่างนั้นนะพี่
ผมนั่งเฝ้าตั้งแต่ ตั้งแต่สี่ทุ่มห้าทุ่มจนถึงตีสองนะพี่
ไม่มา
ก็ดิดอะ ไม่ดิดอะผมนั่งเฝ้าอยู่งั้นยืนรออยู่งั้นอะ ดิดอะแล้วก็ผมผมว่าผมจะแบบลูปแล้วก็แบบเออไปอุ้มแบบตอนตำรวจไม่มีเพราะว่าช่วงนั้นตำรวจมันมีอาสาเยอะประมาณสามสิบคนนะพี่ ตำรวจประมาณสามสิบ
อืม
ก็เล่น feel เอาปั่นอะเอาประสาทอะ
อืมก็แม่ง ไม่น่าพาน่าน่าให้ไปเป็นตัวสำรองอ่ะถ้าจะเล่นแก๊งก็ไม่ไม่ควรถ้าแบบถ้ารู้ว่าแก๊งเนี้ย ต้องเขาต้องประเมินอยู่แล้วว่าแก๊งไหนด่าเป็นยังไงแบบคนในแก๊งเขาแบบมีระดับเลเวลอ่ะเขาอาจจะต้องประเมินหน่อย
คลิปวิดีโอมันเลย นานมาก ก็ทุกคนก็รู้กันอยู่ผมติดภารกิจนะครับ เพลงนี้ก็ ยังไงดี อยากจะอัดเพลงนี้เพราะว่า เพลงนี้มันทำให้คน ผิดได้หลาย
แต่ก็เข้าใจว่าก็อยากเล่นแต่มันมันหนักไงหมายถึงว่ามันแก๊งตีกันอ่ะมันเป็นแก๊งอ่ะใครๆก็รักแก๊งตัวเองไง
คือผมเนี่ยหมายถึงตัวเนี่ยเนี่ยตัวอ่าคือผู้อยากถึงตัวกูเนี่ยอ่าตัวกูเนี่ยไม่เกี่ยวกับ
แต่ว่ามัน
พี่ที่
ถามว่ามันถ้าพูดแบบ
ฟังมันนะครับเกี่ยวผมเอออยู่แค่นี้แหละคือทำให้ทุกคนได้รู้จัก
มุมแบบ แก๊งนะกับ
ก็
การเล่นอะ gameplay หรือว่าอะไรเงี้ย ถ้าแบบเนี้ย
ดีเหลือเกิน
หัวหน้าแก๊งเหนื่อยนะ
ประเทศนี้ที่ได้เพลง
ต้องเจอทุกครั้งที่เล่นแน่นอน
อุเทนพรหมินทร์เนี่ยเดี๋ยวฟ้องพี่เท่โดนจับนะเรื่องนะแล้วโดนเด็กอุเทนตีด้วยโอ้ ตัวดำด้วยนะ พี่จะเขาว่า อันนี้อันนี้ที่ทุกคนเห็นผ่านกล้องมันไฟมันเยอะมากนะฮะ
ในเกมยังไม่อยากเจอหน้าเลยผมกับฝั่งเขาอะ
อันนี้หนึ่งนะครับอันนี้สอง
เชื่อไหมพี่
เหรอ
แบบต่างคนต่างอยู่ไปเลยดีกว่า
นะครับ
ใช่ครับ
ส่วนตัวมันส่วนตัวใต้เสื้ออีกหนึ่งนะครับ
อืมมัน ถ้าอย่างเงี้ย มันจะไม่ดีกับตัว
อะไร
เขาเองนะมันถ้าอยู่แบบเนี้ยอยู่กองอยู่แก๊งอะไรเงี้ยเล่นครอบครัวไหมบอกเขาลองไปเล่นครอบครัว
ว่าแล้วต้องมาจบที่หัวกู
ผมแนะนำไม่ได้เลยต้องฟังโปโลไปติดต่อฝั่งนู้นเลย
ทุกคนน่าจะได้รู้แล้วแหละว่า
แบบอันนี้แบบมุม
เดี๋ยวเขาจะมีเอ่อกับแก๊งผู้หญิงอีกเนี่ยพี่เขาจะตีกันเนี่ยแก๊งหญิงกับหญิง
ก็ขอบคุณ
เนี่ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ไอ้นี่กันอีกอะ
ที่ที่ที่ช่วย
อันนี้มุมมองแบบฝั่งพวกผมนะพี่แจ็คคือผมพูดตรงๆนะคือพวกผมไม่ได้อยากหายไปไหนหรอกจากที่เนี่ยคือพวกผมก็มีไฟดันไม้ห้ากันดันปืนกันดันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พวกผมก็แบบดันขึ้นมาก็อยากเล่นกันผมพูดถูกปะ
อืม
แต่สุดท้ายแล้วแบบที่มันเป็นอย่างนี้คือผมไม่อยากให้เรื่องมันใหญ่โตไปมากกว่านี้สุดท้ายแล้วมันหลุดจากข้างนอกแล้วแบบมันไปพูดต่อแบบ
ขี้เกียจยืดความต่อความยาวเนาะ
อื่นๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย ใช่ไม่อยากสาวความยาวอะพี่คือยังไงมันยังไงก็ไม่จบง่ายๆอ่ะคือผมเลือกที่จะแบบว่า
อืม
เลือกที่จะแบบเริ่มหายไปจากตรงนี้ซะจะดีกว่า
พี่เทพอุเทนพรหมบิน
เพราะสุดท้ายแล้วพวกผมก็ไม่ได้เป็นคนเริ่มที่จะแบบเริ่มด่าอะไรข้างนอกหรืออะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
คือมันมันเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆผมคิดว่าให้มันจบซะเลยดีกว่าพวกผมแบบไปขอจบเลย เพราะที่แรกไปขอจบรอบแรกรอบแรกเลยแต่เขาก็เลือกที่จะเล่นต่อ
อืมแต่เว้ยก็ ไม่รู้อะพี่เคยพี่เคยเจอนะคนที่เป็นแบบ มี มีโรคเมียเขาก็พี่ก็แนะนำเขาไปแล้วว่าไม่ไม่เหมาะนะกับแก๊งไม่เหมาะจริงๆนะมันไม่เหมาะเลยมันไม่มีความเข้ากันได้เลยแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวอะ ต่อให้บอกว่าตัวเองแบบเล่นได้เล่นไหวอะในขณะที่
อืม
คือกูรู้ว่ามันเป็นยังไงอะ ไม่ไหวแน่นอนอะ
อย่างพวกผมมันเป็นพวกแบบว่ายอมหักไม่ยอมงอด้วย
อืมนั่นแหละก็จะ มันก็ต้องเจอคือเข้าแก๊งเนี่ยต้องต้องรับให้ได้ก่อนเลยอย่างแรกคือจะเจอคนหลายประเภทมากร้อยพ่อพันแม่นี่คือต้องรับให้ได้เลย การเล่นแก๊งเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือต้องรับให้ได้ก่อนจุดนี้ แล้ว มันไม่ได้เป็นการพิมพ์ด่ากันนะมันเป็นการใช้เสียง ความรู้สึก มาด่านะ มันก็เลยกระทบจิตใจได้เร็ว เร็วแสงแบบกว่าพวกเกมที่แบบพิมพ์คุยกันอะไรเงี้ย คือแค่เรา ไปจี้แก๊ง ที่เราตีด้วยมันก็หอนกันแล้วอะมึงคิดดูดิผู้ชงผู้ชายอะ ยังไม่ได้เป็นโรคอะไรนะของผู้ชายนี่คือไม่ได้เป็นอะไรนะเป็นคนแบบเด็กปกติหรือวัยรุ่นปกติ ก็ยังแบบพ่อมึงอะ เป็นเฮียอะไรสัตว์แม่มึงอะเห็นปะก็ยังมีอารมณ์แบบนี้เลยเห็นปะ แต่เนี้ยคือก็พี่ก็มองว่าไม่เหมาะสมนะ ถ้าถ้าถามพี่ก็คิดว่าเขาไม่ยังไม่เหมาะสมกับของแก๊งอะ มัน ไม่ใช่ว่าแบบจะเบมเขาหรือว่าอะไรนะมันมันต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเขาอะ โดนกระแทกความรู้สึกนิดเดียวคือมันไอ้นี่เลยไงดาวไปเลยได้เลยไง แค่พูดไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใช้คำด่าแรงๆเลยแค่พูดแบบ กระแทกเข้าไปในความรู้สึกอะคน ที่เป็นอะไรเนี่ยเขาจะรู้สึกดี กว่าคนอื่นนะเรื่องความรู้สึกอะ
คนปกติเล่นจนยังเครียดเลย
อืม
คนแบบเราเล่นยังเครียดเลยนะ ยังมีเครียดเลย
ไอ้บี้มึงดูอย่างไอ้ฟ้าเป็นตัวอย่างปะมึงว่ามันแข็งปะแก๊งมันอะมันทำแก๊งมันมันเล่นมาเล่นมาห้าปีอะ
แข็งแต่แต่เจอพี่ไปยังยังผวา
มึงดูดิไอ้พวกไอ้สายฟ้าอะไรพวกเนี้ยแข็งแข็งเล่นแบบอืม
ทำกี่แก๊งอะเล่นกี่ที่อะเล่นมาตั้งเท่าไหร่แล้วอะ
ไม่
ยังยังแบบ
มันหนักจริง
รู้สึกแบบไม่โอเคอะ
มันหนักจริง
เป็นเด็กแดกอะบอกเลย
มันหนักมากใช่ใช่มัน
มาแล้วพี่มามาแล้วพี่
เออ
ใครบอกว่าวะ ไอ้ที่นี่ไข่ด้วย
นี่ใคร
โหลมึงใครเนี่ย
สวัสดีครับพี่แจ็คสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้อง หนักจริงไปดูตัวอย่างได้เลยจริงๆไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้ว่าอะไรเขานะคือให้ไปดูตัวอย่างว่าแก๊งมันหนักจริงเวลา
เพื่อนจำไม่ได้
กระทบกันทีหนึ่ง <laughs> ไอบอลอย่างเงี้ยไอ้มี่ดูบอลเนี่ยไอบอลน่ะ ดูไอบอลดิ แข็งแข็งโป๊กเลยนะแบบตัวเลื้อยเลยนะแบบกินเกรียนเลยอะแบบตัวตัวเฮี้ยเลยเอาง่ายคือดาบตัวเฮี้ยได้เลยอะ
เยอะ
ประสาทแดกอะ มันหนักจริง
เล่นเกมเพื่อใครเครียดเล่นเกมไม่เครียดกว่าเดิม จริงๆนะเล่นแก๊งอะเครียดกว่าเดิมอะ
ใช่ใช่เล่นเกมมันมันมันหนักจริงถ้าเป็นประชาชนเนี่ยมันชิลไว้ยน้องถ้าเราเล่นนี่โคตรชิล
ฟิล feel แบบเหมือนเล่นเดินเล่นไปเรื่อยแบบฟาร์มหรืออะไรเงี้ยแบบเล่นกับเพื่อนๆคุยยืนคุยอะไรเงี้ยมันสนุกพี่
อืม เนี่ยกู ถ้าถ้าสมมุติว่าถ้าพี่ยังเป็นแบบแต่ก่อนนะพี่เดินไปแตะไหล่เฮ้ยฮัลโหลสวัสดีครับ <laughs> กูบอกเลยเยี่ยวแตก
ผมนี่เครียดจัดเลยแบบโอ้เมื่อไหร่พี่จะมาอะไรเงี้ยแบบ อยากคุยด้วยอะไรเงี้ยแบบ
เราไม่ไหวอะนานเกิน
กลัวแบบว่าคิดแบบว่าเออแบบ
เย็นคิดมอง
จะทิ้งตรงนี้ไหมอะไรเงี้ยแบบ
ไม่หรอกน้องเข้าใจ คนเรา
คนในแก๊งมัน
พี่บอกแล้วไม่จำเป็นต้องอยู่กับพี่ไปจนตายเอาถ้าสมมติว่ามึงมีทางไปที่ดีกว่าหรือว่ามึงไปเติบโตได้มึงก็ไป
มันรัก
ไม่ได้แบบมึงต้องอยู่เฮ้ยมึงต้องอยู่กับกูเท่านั้นนะอะไรเงี้ยไม่ใช่ ถ้ามึงมีทางที่ดีกว่าแล้วมันไปได้ไกลกว่าที่มึงอยู่กับกูมึงก็ไปเลย
แต่สุดท้ายแล้วพวกผมก็อยู่กับพี่นะ
เออ
ตามได้ตลอดอะพวกผมอะ
หรอเมื่อกี้มึงพูดกูว่าอะไรนะตามได้ตลอดเหรอเอ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวกูมาเลยถ้างั้นอะ
ฮัลโหลพี่เอ่ออันอันอันนี้พี่ผมพวกผมตามพี่ไม่ได้ <laughs> พวกผมตามพี่ไม่ได้พี่อย่าเพิ่งไป
แจ็คกี้เดียวอะเคยได้ยินคำนี้แจ็คกี้เดียว
พี่อย่าตามพวกผมได้